บทสาธยายพิเศษ เรื่อง บทสรุปส่งท้ายมิคฉาลวรรค ตัณหาและอนัตตา เพื่อนแท้และทางหลุดพ้น เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย บัดนี้การเดินทางของพวกเราผ่านมิคฉาลวรรค วรรคที่ว่าด้วยพระเถระนามว่า มิคฉาละ ก็ได้ดำเนินมาถึงบทสรุปที่สมบูรณ์แล้ว วรรคนี้ได้นำพาเราให้ดำดิ่งลงไปสู่ความหมายเชิงปรมัตถ์ของสภาวะต่างๆ และชี้ให้เห็นถึงหัวใจของการปฏิบัติ ที่นำไปสู่ความหลุดพ้นได้อย่างลึกซึ้ง แก่นธรรมที่สำคัญของมิคฉาลวรรคสามารถสรุปรวมได้เป็นหลักการใหญ่ๆ ดังนี้ 1. การนิยามความจริงเสียใหม่ วรรคนี้ได้ทลายความเข้าใจผิดๆ เกี่ยวกับคำศัพท์พื้นฐาน สมิทธิสูตร 4 บทได้นิยามว่า มาร สัตว์ ทุกข์ และโลก ไม่ได้เป็นตัวตนหรือสถานที่ภายนอก แต่คือสภาวะที่เนื่องอยู่กับการมีอยู่ของอายตนะ 12 นี่เอง ที่ใดมีอายตนะ ที่นั่นมีมาร สัตว์ ทุกข์ และโลก 2. การเปิดเผยเพื่อนสองที่แท้จริง มิคฉาลสูตรสองบท ได้ชี้ให้เห็นว่า เพื่อนที่คอยทำให้เราไม่อยู่ผู้เดียวอย่างแท้จริง ก็คือตัณหา และนันทิความเพลิดเพลิน แม้จะหลีกเร้นไปอยู่ในป่า แต่ถ้ายังมีตัณหา ก็ชื่อว่าอยู่ด้วยเพื่อนสอง ในทางกลับกัน ผู้ที่ละตัณหาได้แล้ว แม้จะอยู่ท่ามกลางฝูงชน ก็ชื่อว่าอยู่ผู้เดียว และทรงสรุปหัวใจของอริยสัจว่า เพราะนันทิเกิด ทุกข์จึงเกิด เพราะนันทิดับ ทุกข์จึงดับ 3. การแสดงอานุภาพและวิธีการแห่งการเห็นอนัตตา วรรคนี้ได้แสดงผลลัพธ์และวิธีการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับอนัตตาไว้อย่างน่าอัศจรรย์ อุปเสนสูตร คือบทพิสูจน์ผลลัพธ์ขั้นสูงสุด คือการที่พระอรหันต์ผู้ถอนอหังการ มมังการได้แล้ว ย่อมมีจิตใจที่ไม่หวั่นไหวแปรปรวน แม้ความตายจะปรากฏอยู่ตรงหน้า ผัสสายตนะสูตรสามบท คือการแสดงวิธีการและให้กำลังใจ คือทรงชี้ว่า แม้จะยังไม่บรรลุปัญญาสูงสุด แต่การมีสัมมาทิฏฐิที่เห็นว่าอายตนะ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ก็คือเข็มทิศที่ถูกต้อง และเป็นการปฏิบัติเพื่อละผัสสายตนะไม่ให้เกิดขึ้นอีกโดยตรง อุปวานสูตร ได้นิยามสันทิฏฐิกธรรมว่า คือการมีสัมปชัญญะรู้ทันสภาวะจิตของตนเองตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะมีราคะหรือไม่มีราคะ ดังนั้น บทสรุปแห่งมิคชาลวรรคจึงสอนเราว่า ศัตรูที่แท้จริงก็อยู่ภายใน นั่นคือตัณหาและความยึดมั่นในอัตตา และทางรอดที่แท้จริงก็อยู่ภายใน นั่นคือปัญญาที่เห็นแจ้งในอนัตตา เมื่อเราละตัณหาและเจริญปัญญา เห็นความไม่ใช่ตัวตนในทุกการรับรู้ เมื่อนั้นเราก็ย่อมเป็นผู้เดียวผู้สงัดจากกิเลส และมีจิตใจที่ไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร